สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Maily ชีวิตในลาวนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้จะมาแนะนำตัวเองนะคะแนะนำตัวเราแล้วก็แฟนนะคะ เราชื่อ Maily นะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าใหม่นะคะ อายุตอนนี้ ยี่สิบเก้า เดือนหน้าจะครบ สามสิบ ปีเต็มบริบูรณ์นะคะ บ้านเกิดเป็นคนแขวงสะหวันนะเขตนะคะ ประเทศลาวนะคะ ชีวิตตอนยังเด็กนะคะ จะใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทยตั้งแต่เด็กเลยค่ะ จนโต ส่วนใหญ่จะอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ ตอนอยู่ในประเทศไทย งั้น
ข้อย
คุณแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ขอโทษครับเอ่อข้อยบ่สามารถเว้าภาษาไทยข้อยสามารถเว้าภาษาลาวได้หน่อยหนึ่งข้อยข้อยเรียนภาษาลาวเอ่อข้อยชื่อแฟรงค์เอ่อข้อยมาจากประเทศเยอรมันเอ่อเลยข้อยอายุสี่สิบแปดปีเลยเอ่อพวกเขาเอ่ออยู่นำกันเอ่อห้าปีแล้ว
ปีแล้วโอเค
ห้าปีแล้ว
เก่งหลาย
อ่าขอบใจขอบใจเด้อ
ค่ะ เขาพูดภาษาลาวนะคะ ทุกคนพอดีว่า อ่าพอมาอยู่ประเทศลาวด้วยกัน เขาก็เรียนภาษาลาวเลย ไม่สามารถพูดภาษาไทยได้นะคะ ทุกคนเข้าใจภาษาไทยนิดนึง แต่ว่าภาษาลาวตอนนี้เขาเรียนอยู่ เขาก็เลยพูดภาษาลาวได้เยอะมากกว่าภาษาไทยนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ต่อไปถ้าเกิดแบบจะเห็นเขาอยู่ในวิดีโอหรือแบบถ่ายคอนเทนต์อะไรแบบนี้ก็จะเห็นเขาอยู่ในวิดีโอ แล้วส่วนใหญ่เขาจะพูดเป็นภาษาลาวนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าเกิดว่ามีใครไม่เข้าใจคำพูดของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะคะ เราสองคนนะคะ เจอกันตอนที่เราสองคนอยู่ประเทศไทยเนาะ แฟนก็มาเที่ยวประเทศไทยนะคะ ส่วนเราก็ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วเนาะ แล้วตอนนั้นก็คือแบบได้เจอกันได้คุยกันแล้วก็ได้คบกันนะคะ ตอนนี้ก็คบกันมาห้าปีแล้ว แต่ว่าเราสองคนใช้ชีวิตอยู่ ประเทศไทยนะคะ ประมาณสี่ปี แล้วก็ตอนนี้เราสองคนย้ายมาอยู่ประเทศลาวได้ปีกว่าๆแล้วนะคะ ส่วนตัวเราเองนะคะ อยู่ประเทศไทยมาประมาณสิบกว่าปีนะคะ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงพูดภาษาไทย
ว้าว
แล้วก็ทำไมถึงใช้ภาษาไทยเป็นเป็นหลักในการถ่ายทำวิดีโอนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เด็กเลยไปอยู่ประเทศไทยนะคะ ก็คือแบบเด็กจนโตเพิ่งจะย้ายกลับมาอยู่บ้านอ่ะปีที่แล้วนะคะ ปีปีกว่าปีกว่านิดๆนะคะ มาอยู่ที่ประเทศลาวก็เลยใช้ภาษาไทยเป็นหลักเนาะ ตอนนี้ก็จะมาพูดถึงช่อง YouTube ของเรานะคะ ว่าเราทำเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็คือจะทำเกี่ยวกับแชร์การใช้ชีวิตในประเทศลาวนะคะ ทุกคนก็คือจะไปไหนทำอะไรก็จะถ่าย วิดีโอมาลงให้ดูนะคะ จะมาแชร์ให้ดูว่าเออประเทศลาวเป็นยังไงนะคะ ประมาณนี้เนาะคอนเทนต์ของเรา ถ้าเกิดว่าใครดูและติดตามอยู่แล้วก็แบบเห็นคอนเทนต์ของเราแล้วแบบอยากมาประเทศลาวก็สามารถมาเที่ยวประเทศลาวได้นะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ใครแบบ อยากรู้อะไรอยากทราบอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ อยากถามอะไรถามได้หมดเลย เกี่ยวกับประเทศลาวนะคะ สามารถยินดีแชร์ ยินดีให้คำตอบนะคะ ถ้าไหนที่เราสามารถตอบได้แล้วก็จะตอบให้ทุกคนได้รับรู้นะคะ ตอนนี้จะพูดถึงเกี่ยวกับการทำงานของเรานะคะ งานหลักๆของเราก็คือเราจะทำงานตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ ทุกคนเพราะว่า กลับมาอยู่ประเทศลาวยังไม่มีอาชีพของตัวเองก็เลยไปเรียนตัดเย็บทุกคนค่ะ พอ เราอยากมีอาชีพเนาะเราก็เลยไปเรียนตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ ตอนนี้ก็ได้ทำงานได้เย็บเสื้อผ้าค่ะ ทุกคนมีร้านที่เราไปทำประจำไปไปตัดเย็บกับเขาแล้วก็ได้เปอร์เซ็นต์อันนี้คือเราจะทำเพื่อที่จะหาประสบการณ์นะคะ แล้วก็อยากเก่งอยากอยากเรียนรู้ให้เยอะๆแล้วก็อนาคตถ้าเกิดว่าเราสามารถแบบเรียนรู้ได้เยอะแล้วก็เก่งเราจะลองเปิดร้านเป็นของตัวเองนะคะ ทุกคนอันนี้ก็คือแบบว่าเริ่มต้นก็คือไปเรียนก่อนพอเรียนเสร็จปุ๊บก็ทำงานเพื่อที่จะหาประสบการณ์ในการ เรียนรู้ในการตัดเย็บเสื้อผ้าเพื่อจะให้เราแบบเก่งมากขึ้นก่อนที่เราจะไปเปิดร้านเป็นของตัวเองนะคะ And about you อันเจ้าเฮ็ดเวียกหยัง
เฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกเอ่อข้อยเฮ็ดเวียก
คุณทำงานอะไรคะ
ข้อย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 เป็นเอ่อครูฝึก เอ่อ
ครูฝึกเทรนเนอร์ค่ะ
ข้อย ได้ว่าข้อย เฮ็ดเวียกออนไลน์
อืม
ข้อยเฮ็ดเวียกทุกๆคืน
ค่ะ
อืม
พอเข้าใจไหมคะก็คือทำงานออนไลน์นะคะก็เหมือนประมาณเทรนเนอร์ออนไลน์อะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนคะ
Yeah. Trainer coach ครูฝึก
ค่ะ ถ้าทุกคนติดตามช่อง YouTube ของเรานะคะก็จะเห็น เราจะพาไปในสถานที่ต่างๆในประเทศลาวเนาะเวลาเราไปเที่ยวไหนไปที่ไหนเราก็จะถ่ายมาให้ดูนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะแชร์ชีวิตประจำวันของพวกเราด้วยนะคะว่าเออวันหนึ่งทำอะไรบางทีก็อาจจะมาแชร์บ้างนะคะทุกคนค่ะนี่ก็ประวัติ <laughs> ประวัติของเรานะคะเรื่องราวของเราสองคนแบบย่อๆเนาะทุกคนค่ะก็คือเท่าที่เล่ามาก็คือแบบเล่าแบบย่อๆเนาะพอให้แบบเราได้รู้เราสองคนได้รู้จักเราสองคนมากขึ้นนิดนึงนะคะก่อนที่จะติดตามหรือว่ามาชมช่อง YouTube ของเรานะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้ฝากติดตามนะคะฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ
ฝากติดตามเราด้วยครับ ขอบคุณครับ
แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แล้วพบกันใหม่ค่ะ
แล้วพบกันใหม่